สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแข่งวาดรูปกันนะครับ เดี๋ยวให้
EP 1นะคะ
ท่านผู้ชมเลือกด้วยนะคะว่าอันไหน
อย่าดราม่านะ ถ้าดราม่าเดี๋ยวก็กินมาม่า
สวยที่สุดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ทำไมไม่ได้ตาม
ลงไป วาดเลย
ยังไม่ได้ต่อ
เออ
อย่าให้เพื่อนๆโกรธกันนะคะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เอาต่อเลยไม่ใช่ปากกา
ทำไมพวกเราก็วาดสวยอยู่ไม่ต้องระบายสีนะอย่าดราม่านะถ้าดราม่า
ทำอะไรเราเล่นคลิปอยู่นะเนี่ย
นี่นะของพี่เล็กเข้ามาถ้าคุณดราม่าจะกินมาม่ากินมาม่าให้ดู อย่าลืมกดติดตามด้วยนะถ้าใครกดติดตามอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้โลยูทูบ2โลเลย
อย่าเราเล่นคลิปอยู่
แค่110 บาท
เราใช้ปากกา
กระบอกว่าจะให้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ
อันนี้เขาเขียนก่อนเนี่ยหนึ่งสองสาม เอาไปที่
อันนั้นนะคะ
ไม่ต้องเต็มตัว
อันนี้นานที่สุดในช่องเราเลยนะคะ
ใช่ครับ
เขาก็แบบว่ารู้สึกว่าอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ของเรานะคะใช่ค่ะชื่อว่าหนูเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่า
หนูเลยนะคะ อย่าลืมพิมพ์
แต่คนอื่นเขายังไม่รู้เลย
คนนี้นะคะคนนี้นะคะแล้วคนนี้นะคะอันนี้นะคะเหมือนกันนะคะเป็นแฝดกันค่ะ
แต่ไป
คนเหมือนกันใครป้า
5 4 3
คุณคะไปไหน
2
คุณบ้านค่ะ
เฮ้ยถ้าบอกยกมือยกมือ
ตอนนี้นะครับก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาโหวตกันนะครับ
อะไร
อันนี้อันที่หนึ่ง เดี๋ยวเอาไปเทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาไปเทียบให้ดูนะครับ
อย่าเพิ่งเทียบได้ไหมโอ้โหตูดตดเต็มเยอะเยอะ
เบอร์1เบอร์2เบอร์3วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ